ต้องถ่ายมุมนี้เท่านั้น
มาให้ดูเลยนะ เนี่ย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาทะเลนะคะ เรียกเอ่อชื่อว่า Butterfly Beach นะคะ ตอนนี้อากาศแบบประมาณ
สิบ
สิบ สิบองศานะคะ แล้วแบบลมเนี่ยลมเห็นไหม ลมแรงมาก ลมเย็นมาก
โอ้ไม่ใช่แค่เราแต่งตัวแบบนี้ดูคนข้างล่างก็แต่งยิ่งกว่าเราเหมือนกัน
ไม่ไม่เราไม่ได้เวอร์นะคะ ไม่ใช่แค่เราดูคนอื่นเดี๋ยวดูคนอื่น อันนี้อันนี้เขาพาหมามาเดิน เห็นไหม แบบลมเย็น แล้วหาดตรงนี้นะคะ คนน้อยมากๆนะคะ คนก็จะมาจอดรถนะคะ ริมริมทะเลเนี่ย แล้วก็แบบนั่งดูวิวชมวิวอะไรไปนะคะ ส่วนเราก็ซื้ออาหารนะคะ มากิน แล้วก็นั่งดูวิวไป แล้วก็วันนี้นะคะ ฝนตกด้วย อากาศก็จะเย็นเป็นพิเศษ เพราะว่ามันไม่มีแดด เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศด้านนอกนะคะ ที่แบบเป็นบ้านเป็นถนนนะคะ ว่ามันสวยขนาดไหน ดูบ้านแถวนี้นะคะ แบบเป็นบ้านที่ติดริมทะเลนะ แบบสวยมากๆ บ้านอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็นี่ก็ทะเลแล้วอ่ะ อันนี้เป็นทางลงนะคะ ถ้าใครจะเดินลงก็ลงตรงนี้เลย ดูสิบ้านสวยอ่ะ ตอนนี้ฝนตกหนักแล้วนะคะ ดูลม อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นสตรอเบอรี่เนาะสวนสตรอเบอรี่แน่เลย
แต่ต้นนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ไอ้ต้นนี้ไม่ใช่ต้น
เฮ้ยอันนี้มันก็ใช่นะเนี่ยสตรอเบอรี่
แดงๆเลยแดงๆเลย